I think they're waiting for you feed them. That's why they keep follow you around here. เจ๊รูปหล่อเทวา สีส้มเจ๊กินดอกไม้ฉันหมดแล้วนะไม่เหลือแล้วเนี่ย ไข่มุกอันดามันฉันเนี่ย กินหมดเลยใบอ่ะ ดูที่เนี่ย เหลือแต่ก้านเนี่ยแจ้ฮะแกจะไม่เหลือไว้ให้เป็นความสวยความงามของสวนเลยเหรอเนี่ยป้ากินหมดแล้ว
Let me feed them.
Yeah, you can feed them.
Well, I don't want to be on your video.
I don't see your face. See your leg, okay?
I don't want my legs on the video.
<laughs> It's okay. A lot of hair on your leg อ่ะ Go ahead. Go ahead. Soon you eat lunch แหละ
3 o'clock already.
Oh yeah. เอาแจ้ไปแจ้ไป ไปละ ตามไปละเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ในโลกออนไลน์จริงๆ แอปอะไรก็ไม่เล่นไม่ออนไลน์ แม้แต่รูปก็ไม่ให้ถ่ายลงออนไลน์ ก็เข้าใจอะเนาะ แต่ละคนเขาไม่เหมือนกันต่างชาติ บางคนเขาก็ไม่ชอบให้เอารูปเอาวิดีโอเขาไปอัปโหลด บางคนเขาก็โอเค ไม่มีปัญหา ลงโหลด
Yeah, I don't want to be on your video.
No, don't see your face. See your leg only.
Huh?
Don't see your face. See your leg only. Go ahead. You can walk. No problem.
ตามตามตาม <laughs> ไก่ตาม ไปละ เวลาอาหารปกติของไก่แจ้ส่วนนี้ก็จะเป็นช่วงบ่าย เพราะเช้าเช้าจะให้เขาหากินเองก่อนในสวนกินมดกินแมง กินผักกินหญ้าไป ไปตามไปนู่น อากาศกำลังดีเลยช่วงนี้ แสงแดดจ้าแต่ไม่ร้อน